ส้มเขียวหวานกะเจ้า แม่กินได้เลยนะ
เออ
ส้มเขียวหวาน แต่ว่าวันหนึ่งถ้าอีแม่จะกินเนี่ย ถ้ามันเป็นส้มหมอกกำปั้นนั่นนะกำปั้นอ่อนน่ะอ่า
น่ะ
วันหนึ่งแม่สามารถกินได้วันละสองถึงสามลูกเลย
ลูกแม่จะเห็นเกินเนื้อนะแม่กลัว
ได้
กลัวน้ำตาลขึ้นเพราะว่าแมลงกินยานั่นจะไปเอากินน้ำส้มนั่นก็โอ้กลัวน้ำตาลขึ้นแหมบอกกินเดียวเอ็นะ
เจ้า เจ้า
มันจะมาคอคาอยู่คอนี่บอกกายาน่ะนะมันอยากไม่ก็แปลวลงหน่อย
อ๋อ เจ้า กะไอตัวที่น้องขึ้นไปเนี่ยมันเป็นไฟเบอร์สูงเนาะฉะนั้นก็บ่แปลกว่าเฮ้ยทำไมคนที่ว่าเขากินผักนักนะแต่ว่าใยอาหารมันบ่ได้ไง
เจ้า
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนแต่ก่อนกินผักแต่ว่ามันบ่ได้แบบถ่ายหมดหมดต๊องหมดไส้สบายต๊องจะอี้แต่ว่าอีเนี่ย
เจ้า
ก็เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นใยอาหารสูงที่เข้าไปพอใยอาหารเนี่ยพอแม่กินเข้าไปน้องของแม่ตามด้วยน้ำหนึ่งถึงสองแก้ว
เจ้า
ใช่
แม่ปัดแก้วเดียวเนาะแก่แก้วเดียวยังลุลง
ได้แก้วเดียวก็ได้ เจ้า
ล่างต้องลงลวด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 
เจ้า ใยอาหารเขาจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับที่น้องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการชะลอการดูดซึมน้ำตาลน่ะพอเข้าไปแล้วก่อนที่ว่าแม่จะกินอาหารมื้อหลักของแม่นะมันเข้าไปแล้วมันจะเหมือนคล้ายๆกับเป็นตาข่ายไหม
เจ้า
เป็นตาข่ายกั้นไว้เนี่ยคือแบบว่าการดูดซึมหมู่อาหารที่แม่กินเข้าไปแต่ละอย่างเนี่ยมันจะคล้ายๆกับว่าดูดซึมเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันก่อยๆก่อยๆดูดซึมที่แม่สังเกตก็ว่ามันรู้สึกว่ามันอิ่มมึนอีเนี่ย
อิ่มแต่เนาะ
อ่า
แต่อิ่มหุมบ่หิวน่ะแม่ขนาดกินยังบ่ต่ออันนั้น
ใช่ เจ้า
การกินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แมวเฮาเฮาอยู่แต่ก่อนมีไผห้ามไผคุมเฮานั่นน่ะ
บ่มีการหิว เจ้า
บ่เป็นหยังบ่อยากเข้าหรอ
เจ้า
ปกติมันอยากเข้าน่ะเนาะเด็กนะ
เจ้าถูกต้องเพราะ
เออ อิ่ม
ใช่คือตอนนี้คือว่าสารอาหารของแม่อะมันได้ค่อนข้างจะครบถ้วนไงมันก็เลยรู้สึกว่าจะกินน้อยบ่กูมันก็บ่อยากฮออีเนี่ย
เออบ่อยาก
เออ
ตอนกินถ้าหน้าตาแล้วพอหากระติกอยู่นะแล้วมายอมนะ
<laughs>
เข้านั่นนะโอ้นะเอ็น
เจ้าเนี่ยมันก็
นะเจ๋งน้องบอกให้อาจจะเอแล้วถึงบอกเข้ามาหามันกระติกมา
อ๋อ
ใจไม่ให้กินอิ่มอิ่มอย่างแต่ก่อนนั้นบอกอิ่มจะนายนะปลอบใจตัวเก่า
เจ้าคือว่าแม่สามารถกินอิ่มได้เหมือนกับตอนแต่ก่อนแต่ว่าปริมาณคาร์โบไฮเดรตเข้าของแม่ยังยังเต่ากับที่น้องแนะนำอยู่นะ
เจ้า
ถ้าแม่แบบว่าอุ๊ยมันรู้สึกว่าบ่อิ่มกินกับหนักๆกินกับหนักๆกว่าเดิมอีกนะ
เจ้า
เออ
เอาข้าวกล้องไปหุงเอาข้าวนึ่งข้าวกล้องไปนึ่งเวลาจำน้ำพริกจะขยะข้าวนึ่งก่อนนะ
เจ้า อ่าเจ้า
ขยะเป็นบางครั้ง
เจ้าถูกต้องเอาใจอีนะในการดูแลของน้องเภสัชเอ็มอ่ะจะบ่มีการฝืนลูกค้าใดๆเพราะว่าน้องอยากจะให้แม่เนี่ยสามารถที่ว่าจะคุมตัวเองเนี่ยได้ไปแบบแทบตลอดแบบอย่างยืนเลยอะ
เจ้า
ประมาณว่าถ้ากรณีที่ว่าเรามีความรู้แล้ว มันสิยะรึประมาณว่า เวลาเราจะกินอิหยังแต่ละอย่างเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามี กึดได้นะว่า อ๋อ อันนี้มันกินได้บ่อี้ มะเต้าข้ากินได้ประมาณวันละหกชิ้นแปดชิ้น โอเค พอแล้วมันหมดโควตาแล้วอิเนี่ย
แม่นี่กินสามชิ้นแล้วเต้า
เออ
แม่กลัวหวานนั่นน่ะ
เจ้า มันหมดโควตาแล้ว เราจะพอแล้วนะ จากเดิมทีแบบว่าปอกมากะละมังข้าก็ซัดหมดกะละมัง อิมันก็บ่ได้อิเนี่ย
เจ้า
เออ
นั่นน่ะ
เนี่ยคือ ณ จุดหนึ่งเนี่ยน้องก็จะยะรึแม่เนี่ยมีความรู้ในการกินอาหาร ยะรึประมาณว่า เออ ถ้ากรณีที่ว่าน้ำตาลของแม่อยู่ในเกณฑ์ที่น้องวางไว้แล้วนะ ถ้าน้องหยุดให้แม่แล้ว อีแม่สามารถที่ว่าจะคุมได้ด้วยตัวเอง ถ้าเปิ้นนัดตรวจประจำปี ณ จุดนั้นถ้ายังมีแม่ยังแบบว่าคล้ายๆกับตระหนักใส่ใจตัวเองอยู่อะว่า เอ้ย อันนี้อันนั้นมันกินบ่ได้จะอั้นจะอี้อินะ
เจ้า
เออ ณ จุดนั้นถ้าเขานัดตรวจประจำปีแม่ ตอนนั้นค่าน้ำตาลของแม่ก็อาจจะเป็นอย่างคนปกติเนี่ย
เจ้า
โดยที่ว่าร่างกายของแม่ก็คือแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิม ไขมันก็แทบจะบ่ค่อยมี เพราะว่าเรา เราบ่ค่อยได้กินความมันหยังแล้ว
เนาะได้กินนะความมันความหวานความมัน
เจ้า เจ้า ไอ้หมู่น้ำตาลเนี่ยนะ มันยะรึเป็นไขมันในเลือดสูงได้ตัวนะแม่
เจ้า
เจ้า
น้ำตาลหลานเบาจนโป้โป้ไปซื้อน้ำตาลมาที่หอที่เฮียนของจมให้แม่ แม่ไปกินน้ำตาลกันนะแต่ไหนแต่ไรบ่ฮู้เนาะ
<laughs> เจ้า
ซื้อมาของไหนเนี่ยน้ำจิ้มมะม่วงไงนะว่านะหลานบ่าว
อ๋อ เจ้า เจ้า